นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ กลันทุกะชาดก ชาดกว่าด้วยมารยาทส่อสกุล ในพุทธกาลสมัยหนึ่ง ณ พระเชตวันมหาวิหาร อารามอันเป็นที่ประทับแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าภิกษุสาวกมากมาย ล้วนตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างสงบสุขเรื่อยมา
อืม เช้านี้อากาศสดชื่นเหมือนเช่นเคย เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมยิ่งนัก
นั่นนะสิ เอาไว้กวาดลานตรงนี้เสร็จ เราเข้าไปศึกษาธรรมกันต่อ ยังมีอีกหลายข้อเลยที่เราสงสัยใคร่รู้นะท่าน
อืม ดีเหมือนกัน งั้นเรารีบเร่งมือกันเถอะ
อ้าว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 จะมัวคุยกันไปถึงไหนล่ะเนี่ย รีบๆเก็บกวาดได้ไหมข้าเบื่อทำงานสกปรกอย่างนี้จริงๆเชิญพวกท่านคุยไปทำไปก็แล้วกันนะ
อ้าว
ภิกษุทั้งหลายเมื่อปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเรียบร้อยก็ได้เวลาที่จะศึกษาพระธรรมคำสอนตามความสนใจใคร่รู้ของแต่ละรูปและคอยช่วยเหลืออธิบายขยายธรรมให้แก่กันเป็นอันดี
อืม ท่านพอจะเข้าใจท่องแท้ในจุดนี้บ้างไหม
อ๋อ ได้สิ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ท่านทราบนะ
ปะโถเอ้ยง่ายๆแค่นี้พวกท่านยังไม่เข้าใจกันอีกหรือเนี่ยเชอะเหมาะแล้วที่ต้องมากวาดลานอย่างนี้น่ะ <laughs>
อ้าว
ภิกษุขี้โอรูปนี้มักพูดจายกตนข่มท่านคอยถากถางภิกษุรูปอื่นๆอย่างไม่ให้ความเคารพเกรงใจซ้ำร้ายยังปฏิบัติตนโดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนคิดอยู่เพียงอย่างเดียวว่าตนมิคู่ควรที่จะมาอยู่ร่วมกับภิกษุเหล่านี้
เชอะ ระดับเรา ไม่น่ามาเกลือกกลั้วรวมกับภิกษุรูปอื่นๆอย่างนี้เลยมันคนละชั้นกันเห็นเห็นเดี๋ยวหนีไปตั้งสำนักใหม่แล้วจะหนาวฮิโธ
แม้ในยามฉันเพลภิกษุทั้งหลายก็พร้อมใจกันมาที่โรงครัวเพื่อรับภัตตาหารโดยอาหารที่นำมานั้นก็มาจากที่มีชาวบ้านนำมาถวายบ้างหรือเป็นพืชผักที่ภิกษุปลูกเองบ้างและเหมือนเช่นทุกครั้งภิกษุขี้โอก็ยังคงแสดงกริยาโอ้อวดพูดจาไม่เกรงใจใครเหมือนเช่นเคย
เอาละฉันเสร็จแล้วเราว่าจะไปถามพระอาจารย์ถึงข้อธรรมะที่เราสงสัยน่ะท่านจะไปด้วยกันไหม
ได้สิ เออ นี่ท่าน ดูนี่สิ ผักที่พวกเราปลูกกันเองอ่ะ พอมาปรุงอาหารแล้ว สีสันสดใสดีจริงๆ
นั่นน่ะสิท่านผักงามอย่างเนี้ยแบ่งให้ชาวบ้านพวกเขาคงจะดีใจกันน่าดูนะ
อืม ดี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 
อะไรเนี่ยเอาอาหารอะไรมาให้เราฉันเนี่ยขออาหารดีๆอร่อยๆกว่านี้ได้ไหมระดับเราจะมาให้ฉันอาหารกระจอกกระจอกแบบนี้ได้ยังไงใช้ไม่ได้จริงๆไม่กงไม่กินมันแล้วเบื่อ
อ้าวเป็นงั้นไป
เหตุไฉนภิกษุท่านนี้ถึงได้มีกิริยาเยี่ยงนี้นะเนี่ย
นั่นน่ะสิท่านทั้งๆที่ภิกษุท่านเนี้ยเพิ่งจะมาอยู่ที่สำนักเราได้ไม่นานพื้นเพดั้งเดิมก็มาจากแดนไกลแต่ไฉนอ่ะกลับประพฤติตนดูถูกผู้อื่นอยู่ได้นะ
เฮ้อ
เรื่องราวการพูดจาโอ้อวดดูถูกผู้อื่นของภิกษุขี้โอที่นับวันก็ยิ่งบานปลายกลายเป็นหัวข้อโจษจันกันไปทั่วในธรรมสภา
ควรจะมีใครสักคนพูดเตือนภิกษุท่านนั้นเรื่องการพูดจาบ้างแล้วล่ะ
งั้นก็เชิญท่านเข้าไปพูดกับเขาแล้วกัน พวกเราจะเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆนะ
อ้าว
อย่าเกี่ยงกันเลย ของอย่างนี้ไม่มีใครอยากไปพูดหรอก คงต้องให้เจ้าตัวรู้ตัวด้วยตนเองละกระมัง
เฮ้ย เหนื่อยใจ
เหตุการณ์นี้ได้ล่วงรู้ไปถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสเรียกภิกษุขี้โอนั้นก่อนจะเรียกภิกษุขี้โอรูปนั้นเข้าพบและตรัสสอนให้ภิกษุรูปนี้เปลี่ยนแปลงความประพฤติของตนเองซะ ดูก่อนภิกษุเหตุไฉนเล่าท่านจึงได้มักพูดจาโอ้อวดถากถางผู้อื่นอยู่เยี่ยงนี้เล่า
เออ ข้าพระองค์ก็เพียงแต่เห็นว่า ข้าน่าจะได้อยู่ได้ฉันในสิ่งที่ดีกว่านี้เท่านั้นมิได้มีเจตนาจะว่าร้ายใครเยี่ยงไรเลยขอรับ
ภิกษุเอ๋ยการกระทำเยี่ยงนี้นับว่าไม่สมควรต่อการครองเพศสมณะยิ่งนัก มิเพียงแต่ในชาตินี้เท่านั้นหรอกนะที่ท่านประพฤติตนเยี่ยงนี้แม้ในชาติปางก่อนท่านเองก็เคยประพฤติตนเยี่ยงนี้จนได้รับความเดือดร้อนมาแล้วเหมือนกัน จากนั้นพระพุทธองค์จึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณย้อนไปในอดีตชาติตรัสเล่ากลันทุกะชาดกเป็นแง่คิดให้กับภิกษุขี้โอรูปนี้และเหล่าภิกษุทั้งหลายได้ฟังเพื่อระลึกถึงโทษแห่งการยกตนข่มท่านคอยถากถางบุคคลอื่นไว้ดังนี้ ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตกาลครั้งสมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีปกครองแผ่นดินพาราณสีอย่างสงบสุขร่มเย็น
แหม วันนี้ปลานี่ช่างสดจริงๆเลยนะ วันนี้ซื้อปลาไปทำกับข้าวกินดีกว่า
โอ้ยจะซื้อไปทำไม ไปที่บ้านท่านเศรษฐีสิ วันนี้ท่านนำอาหารมาแจกชาวบ้านอีกแล้วนะ
อ้าวอ้าวเล่นมาพูดกันต่อหน้าแผงข้าอย่างนี้มันขายไม่ออกกันมาดีเลยโอ้ยมาทุ่มด้วยผักเลยไอ้พวกนี้นี่
ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนั้นแท้จริงคือพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติมาบำเพ็ญคุณงามความดีสั่งสมบารมีนั่นเอง และในภพชาตินี้มหาเศรษฐีโพธิสัตว์ผู้มั่งมีอุดมไปด้วยข้าทาสบริวารและทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากมักนำอาหารมาแจกจ่ายเป็นทานให้แก่ชาวบ้านจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมือง
ไปกันเถอะพวกเราไปรับทานจากท่านเศรษฐีกันดีกว่า
นี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นี่ชื่นชมท่านเศรษฐีหรือว่าอยากได้ของแจกกันแน่ฮะ
<laughs> รู้ทันข้าอีกแล้ว
ในเวลานั้นภรรยาของพาราณสีเศรษฐีได้ให้กำเนิดบุตรชายมาหนึ่งคนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทาสของท่านเศรษฐีก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายขึ้นมาพร้อมกันโดยเด็กทั้งสองคลอดวันเดียวกัน
<laughs> ลูกพ่อน่ารักน่าชังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจริงๆเลย <laughs> เอ้ยน่ารักมาก
ท่านพี่ดูลูกเรายิ้มสิคะ
<laughs> ลูกกับผมก็เกิดวันเดียวกับนายน้อยเลยขอรับนายท่าน
งั้นเหรอเออดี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 ต่อไปลูกเจ้ากับลูกเราจะได้เป็นเพื่อนเล่นกันเออดีมากดีมากอย่างนี้แหละดีแล้ว
เด็กทั้งสองนั้นเติบโตมาด้วยกันเมื่อถึงวัยได้เวลาศึกษาเล่าเรียนบุตรของพาราณสีเศรษฐีได้เรียนหนังสือส่วนลูกทาสนั้นก็จะถือเอากระดานชนวนตามไปเรียนด้วยทุกครั้งไปเพื่อศึกษาหนังสือกับบุตรของพาราณสีเศรษฐีด้วย
เจ้านี่ช่างขยันจริงๆเลยนะถือกระดานชนวนตามเรามาเรียนทุกวันเลยดีเหมือนกันเราจะได้ไม่เหงา
ขอรับกับผมจะได้อยู่เป็นเพื่อนเรียนเพื่อนเล่นให้นายน้อยด้วยไงครับ
เมื่อเขียนอ่านได้เพียงไม่กี่ครั้งลูกทาสก็เริ่มจดจำและฉลาดในถ้อยคำและฉลาดในโวหารมากขึ้นตามลำดับจนเวลาล่วงไปลูกทาสผู้นี้ก็เติบโตเป็นหนุ่มรูปงามมีนามว่ากตาหกะ
เฮ้ยร่ำเรียนมาซะสูงแต่ไม่แคล้วยังไงซะเราก็คงได้แค่ลูกทาสนั่นแหละ
ด้วยความที่ท่านพาราณสีเศรษฐีเห็นว่ากตาหกะมีความชาญฉลาดจึงได้มอบหมายงานให้ทำในเรือนของท่านเองโดยกตาหกะได้รับหน้าที่เป็นเสมียนประจำอยู่ในคลังพัสดุเรือนของท่านพาราณสีเศรษฐีนั่นเอง
อืมท่านเศรษฐีอุตส่าห์มอบความไว้วางใจให้กับเราเราต้องตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดให้สมกับที่ท่านมอบโอกาสให้
ต่อมากตาหกะก็เริ่มคิดขึ้นมาได้ว่าเขาคงจะไม่อยู่ทำงานเป็นเสมียนที่นี่ตลอดไปเนื่องจากรู้ตัวว่าตนเองเป็นเพียงแค่ลูกทาสอย่างไรเสียก็คงถูกใช้เยี่ยงทาสอยู่ดี
อืม คิดคิดไปเนี่ย คนที่เนี่ยเขาคงไม่เอาเราเป็นเสมียนไปตลอดเหมือนกันนั่นแหละ อีกหน่อยอ่ะพอมีอะไรผิดพลาดไป ก็คงไม่แคล้วต้องมาเฆี่ยนตีเรา แล้วก็ใช้เราไม่ต่างกับทาสอยู่ดี แล้วเราจะทนอยู่ทำไมอ่ะ อืม จะว่าไป เห็นเขาว่ากันว่าที่ชายแดนมีปัจจันตะเศรษฐีที่เป็นสหายกับท่านเศรษฐีของเราอยู่ด้วย หรือว่าเราจะสวมรอยไปอยู่ที่นั่นดีนะ
เมื่อตัดสินใจได้ดังนั้นกตาหกะจึงลงมือปลอมแปลงหนังสือขึ้นมาหนึ่งฉบับโดยอ้างเอาว่าตนเป็นลูกชายของท่านพาราณสีเศรษฐีหวังจะให้ปัจจันตเศรษฐีหลงเชื่อและรับตนเข้าไปทำงานด้วย
<laughs> เอาละทีนี้ก็เรียบร้อย แม่เราเนี่ยช่าง